สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับตอนนี้มาอยู่กับผมต้นฟ้าและเกมไมค์ครับนะครับ วันนี้เรามาเล่น agar.io ep สามกันนะครับไป เล่นเลย ต่อจากครั้งที่แล้วที่ผมเปิดว่าด้านล่างเห็นสกอร์ได้แล้วก็ พื้นหลามดำเฮ้ยเล่นกันต่อเมื่อกี้พูดเพลิน ตายเลย อืม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอออย่ากินอย่ากินทีมพีอย่ากินทีมพีอย่ากิน นี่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  วันนี้เอาระดับสักเท่าไหร่ดีครับ ยี่สิบ ขั้นต่ำยี่สิบแน่นอน รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยจึ๊บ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 อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายจัมโบ้อย่ามากินนะจัมโบ้อย่ากินจัมโบ้อย่ากินจัมโบ้โอ้โห กินคนได้ เพิ่งสกอร์แค่หกสิบกว่าเองแต่ว่าเลเวลเอ้ยชึบโอ้โห กินเยอะมาก จุบ สี่สิบเอ็ดแล้ว ไล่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 เอ้ยเอ้ยอย่าลองกินอย่าลองกิน นี่คนนี้คน อย่ายิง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 เอ้ยอย่าเล็กอย่าเล็กอย่าเล็ก โอ้โห อะไรเนี่ย อี เอ มาจากไหน อี เอ อี เอ ที่หนึ่งหนี หนีสิอย่าอยู่เลยเดี๋ยวตาย คนไทยบินได้ คนไทยบินได้ ระดับที่ห้าครับคนไทยบินได้ คนไทยบินไม่ได้ <laughs> โอเค มาให้กินมาให้กินเฮ้ยเอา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 เวอร์นี้เอาเวอร์นี้เอาเวอร์นี้เอาเวอร์นี้ อ่าเอาวะ เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาค่อยๆโอ้โอเค ไปเลยไล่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  เอ้ยโอ้ยหลบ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  เอ้ยเอ้ยโอ้โห เกิดเพราะแหลกอะ อีกสักเกมแล้วกันนะครับมันเร็วไปสองนาทีโอเค เอ้ยมาเริ่มกันเลยนะครับ เอ้ย อีกสักเกมหนึ่ง เกิดมาตายโอ้นักเย็ด เอาสิบเอ็ดเลเวลเสร็จแล้วเกิดมาแล้วมีลูกอยู่เอ้ยเอ้ย ยังไม่ได้ไปไหนเลย โอเคครับมาต่อกัน จึ๊บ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  ยังไม่ทันได้ไปไหนเลยอย่าเพิ่งกินกันอย่าเพิ่งกินกัน ไซเบอร์เลย ไซบอกไซบอก ทีมบราสิบ ลายเสือ โอเคระดับที่เก้าสิบห้า ครั้งนี้เอาแค่สามสิบพอ น่าจะยากอยู่ โอเคนะครับเตรียมตัวกินเอ้ยสละเอะตาย ยังไม่ได้ตามผลเลย Survival Time สี่สิบสี่ วินาที อ่ะ เอาอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันครับ ไปเลย ไปโลด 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 เฮ้ยหนีหนีหนีไข่ดาว แบบน่ากิน อุ้ย เอ้ย โอ้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ